เป็นเป็นเป็นสนชนิดหนึ่งครับ เป็นต้นโอ๊กกล้วยก้านยาวใช่ครับ ใช่ครับ มีครับ ก็เดี๋ยวทำให้ด้วยครับทานได้ส่วนใหญ่ไม่ทานเพราะว่ากล้วยตานีเป็นมีเม็ดเขาก็จะใช้ใบเป็นหลัก
No.
ไม่มีครับ ไม่อันนี้ต้องได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันครับ ก็คือเดี๋ยวนี้มันจะได้ไม่เห็นต้นถือว่าใกล้สวนนะฮะต้นต้นต้นเนี้ยเอ่อตอนนี้ทุกคนกำลังฮิตมากในไม้ที่ไม้ล้อมที่ในในบ้านจัดสรรจะเห็นสังเกตใหญ่สุดก็สูงไหมองค์ที่ว่าเขาทำกันทำในไอ้บ่ม
แต่เบื่อยายคนนี้มันขายแต่วิดีโอ
แล้วก็
TikTok
แล้วก็ที่บอกว่าเดี๋ยวเราไปชิมผักมโรฮิยะ ในแปลงเลย อ่า
ทำแอปการ์ตูน
ถ้าไม่อร่อยต้องบอกอร่อยนะครับ
อันนี้ยังไม่สุกก็หวานใช่ไหม
ใช่ครับ อ่าเห็นไหมฮะปกติปกติปกติมันจะหวานกว่านี้
ไปป่ะ
ได้ครับได้ที่ไปซื้อเขาจริงๆมันมันจะแดงกว่านี้แต่นี่มันมัน
อร่อย อร่อย
มันออกไม่ทัน
กระเป๋าเรา
ใช่ครับ
แต่ขนาดนี้ก็รสชาติโอเคเลยนะ
จริงๆเนี่ยคือถ้าใส่เกลือบางคนก็ใส่เกลือก็ได้แล้วแต่ครับครับแต่ไต้หวันก็ที่อื่นไม่มีครับ ผมบอกได้เลยว่า
มันออกหวานจ้ะ
เป็นไงจ๊ะอ้ำ
เปรี้ยวอมหวานอร่อยค่ะ
เอ้ย
ผมบอกว่ามันอร่อยจริงครับ
อร่อยจริง
ใส่หรือเปล่า
อะไรจริง
อร่อยจริงไหมฮะ
อร่อยจริงอะไรจริง
ครับ ได้ได้ครับได้
เอาให้ปู่ตักให้
ก็ก็คือปลูกทั่วไปนี่แหละครับหมายถึงว่าไม่ต้องลึกมาก
ก็หนูเก็บมานั่นแหละ
ไม่ลึกมากครับได้
เอาหนูเอาช้อนเดี๋ยวปู่ตักให้
ส่วนใหญ่ก็จะใช้เนี่ยครับ
อืม
จะขอพริกนะ
เนี่ยครับ
ดูอะไรกันคะ เจ้ดูอะไรกันนี่ อ่ะ นี่นะคะ ลูกเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ย
ป้าแอนมันโทรตามแล้ว
อันนี้คือสิ่งที่เราให้เห็นเนี่ยคือ
เอาเหรอ
อันเนี้ยเราให้กิ่งขนาดกิ่งใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
เอางี้เราไปลงดินหรือเราไปลงถุงก่อน
เอ่อได้ทั้งสองแบบครับ
อ๋อต้องลงดินเลยมันจะไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตายครับ
ตีน้อยไปน้อยไปดูโมคิยะเลย
อ่ะ
ไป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 
ไปไป
ไปไปสิบห้านาทีไป
อ่ะเกษตรกรของเรานะคะ มาดูที่นี่เนื่องจากว่าทุกคนจะต้องไปเตรียมตัวเกษียณนะคะ ไปเป็นเกษตรกร เกษตรกรในอนาคต
เกษตรกรมือใหม่ยามแก่
เย้
ศึกษาไว้
มาดูอะไรกันนะจ๊ะ
ใช่เพราะเด็กเด็ก
เอาแต่เม็ดไป
ผมอยากให้เด็กทุกคนนะ
อ่าฮะกินกินกินดิบได้ติ๊กไปกินเลย
ตอนนี้
ฟรี
อ่ะกินฟรีจ้
เราเรา
เขาบอกรักษามะเร็ง
า
ไม่เราแต่
ได้ค่ะ
อ๋อช่วยรักษามะเร็งได้ค่ะ
คือ ที่
นี่นะคะ อ่าดูเพื่อนๆทุกคน
คือผักพระราชาคือมันมีวิตามินสูงมาก
เป็นยังไงอ่ะมันมันเหรอ
ไม่
มันก็
คือพันธุ์ของ
แล้วไปปลูกยัง
ธรรมดาไม่ขม
ไทยเหรอ
ไงอะ
ไม่อะไร
ใช่ครับ
ไอไปปลูกยังไงคะ
ก็
เอาไปจิ้มจิ้ม
ใช่ครับ
มาจากญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ครับ คือคือคือไม่มาจากอียิปต์แต่ว่าคนมาจากอียิปต์แต่ว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขารู้เขาเลยไปมาปลูกในประเทศไทย แล้วก็เลยไปทำที่ทำในบะหมี่ผัก MK อะครับ
อ๋อ
ทำอะไรนะคะ
ชื่อบะหมี่ผัก MK
ผัก MK
ใช่ครับน้ำเมื่อกี้เนี่ยครับ กินได้เลยครับ
กินได้เลย
กินได้เลย เรากินเหมือนวัวกินหญ้าเลย
ใช่ครับกว่าจะกว่าจะได้ชาที่พี่เห็นที่กินเนี่ย
หน้าลงไปกินอย่างนั้นนะ
มีการอบมีการมีการอบ
เอามีโอกาสกินฟรีกินเลยกินกินเดี๋ยวเสียโอกาส
มีการนึ่ง หลายหลายขั้นตอนครับ กว่าจะเป็นชาที่พี่ได้ทาน
กินเลยกินให้อิ่มเลย
เฮ้ยมันไม่ มันไม่ขมไม่อะไรเลยนะ
ใช่ใช่เด็กกินได้
ทานได้ครับแล้วเด็กๆทานได้ครับ แล้วเวลาดูครับ มันจะมีมีมีหน่วยอยู่สองข้างเห็นไหมฮะ
ผักพระราชานะ
เห็นไหมฮะ มีหน่วยอยู่สองข้างเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ
ติ๊กกินยางผักพระราชานะเราจะเป็นราชินี
ดูได้ครับทุกใบมีหน่วยเหมือนกันหมด
ต้องกินหนวดไปด้วยใช่ไหมอะ
เนี่ยครับ
อ้ำอร่อยไหมคะ
งอม อร่อยมากครับ
อันนี้คนทำสารคดีล่ะ
เขาให้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
อ่าป้องกันมะเร็ง
อืม
อ่า รักษาความดันเบาหวานคอเลสเตอรอลนะครับ
โอเค
แล้วก็ชะลอ
กินสดก็ได้เหรอ
กินสดได้ครับ ชะลอวัยนะครับ
อืมอืม
แล้วก็บำรุงไต
โอ เค
นะครับ แล้วก็ครับก็สามารถสามารถที่จะทานได้สดได้เลย
ค่ะ
แล้วก็มาแปรรูปทำไข่เจียวก็ได้ทำต้มจืดก็ได้
อืม
เราควร
อืม
ทำแกง
กินวันละ
ปริมาณในการกิน
ได้ กินได้ยิ่งกินได้ยิ่งดีครับ เพราะว่ามันคือผักชนิดหนึ่ง มันไม่เหมือนกับพวก
อืม
อีก
ไม่ได้มีข้อจำกัดว่ากินกินได้แค่
อ่าไม่ว่ากัญชาไม่ไม่มีครับ
เราเราเอากันไปสักลูกไหม
ไหน
อันไหนครับ เดี๋ยวเลือกอันที่มีรากให้ครับ
ค่ะหนูเอาสามกิ่ง
ได้ครับไอ้อย่างเงี้ยได้แล้วเนี่ยฮะ
พี่พี่ตัดเลยได้ไหมเดี๋ยวเพื่อนจะด่า
ได้ไม่เป็นปัญหาครับเดี๋ยวจัดการให้
เพราะว่าเขาเขาจะรีบไปแล้วอะ
แล้วเขาดูแลยากไหมอ่ะ
หนูอันที่มี
ไม่ยากครับ
เหรอ
ปลูกปกติ
ส้มโอเนี่ยผมบอกอร่อยมาก
ปลูกปกติ
เดี๋ยวผมเลือกให้
พี่เลือกอันที่มีรากเลยนะ
ได้ครับ
หนูกลัวไปแล้วมันตาย
ไม่ต้องห่วงครับพี่เขากำลังจิบกาแฟ